สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับข่าวดีที่ผู้ใช้ iPhone และ iPad ทั่วโลกรอคอยกันมานาน ซึ่งที่ผ่านมาเราคุ้นเคยการยืนยันตัวตนบนแอป และตามเว็บผ่าน CAPTCHA สารพัดแบบ เช่น การป้อนตัวอักษร ป้อนข้อความตัวเลข ให้ตรงกับที่แอป หรือเว็บเตรียมไว้ หรือแตะเลือกรูปให้ตรงกับที่ระบุไว้ หรือเลือก checkbox เพื่อยืนยันตัวตนว่าไม่ใช่ bot ไม่ใช่ robot แต่เป็นมนุษย์ ซึ่งทำให้เราต้องมานั่งเพ่ง นั่งจ้องดูว่า ตัวอักษรตัวเลขที่เห็นมันตัวอะไรกันเนี่ย ป้อนผิดป้อนถูกให้วุ่นวายและเสียเวลา หรือรูปที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมเยอะๆ รูปไหนเป็นรูปรถบัส รูปไหนเป็นเสาไฟจราจร รูปไหนเป็นสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม รูปไหนเป็นภูเขาหรือเนินเขา เลือกให้ตาลายกันไปเลยครับ แต่ใน iOS 16 Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่สำคัญมากๆ พูดได้ว่างานนี้เกมพลิก เกมเปลี่ยนเลยทีเดียวครับ เพราะจากนี้ไปเราไม่ต้องมานั่งเพ่ง นั่งเล็งว่าอะไรเป็นอะไร ป้อนไม่ถูกเลือกไม่ตรงอีกต่อไป เพราะ iPhone และ iPad สามารถข้ามขั้นตอนเหล่านี้แบบอัตโนมัติได้ทันที ไม่ต้องป้อนอะไรอีกต่อไปแล้วครับ โดยที่ยังคงยืนยันตัวตนได้ นี่เป็นเรื่องที่สะดวกสุดๆ และว้าวมากๆเลยครับ แต่เปิดสวิตช์เดียวจบทุกอย่าง วิธีเปิดใช้ก็ทำได้ง่ายมากๆ ในหน้าจอโฮมให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะบัญชี Apple ไอ ดี ของเราด้านบน แตะรหัสผ่านและความปลอดภัย จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ตรวจให้แน่ใจว่าสวิตช์การตรวจสอบยืนยันอัตโนมัติเปิดอยู่ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ โดยด้านล่างจะมีคำอธิบายให้ทราบด้วยว่า ข้ามขั้นตอน CAPTCHA ในแอป และบนเว็บโดยการอนุญาตให้ iCloud ตรวจสอบยืนยันอุปกรณ์และบัญชีของคุณแบบอัตโนมัติ และเป็นส่วนตัว จากนี้ไปด้วย iOS 16 และ iPadOS 16 CAPTCHA จะไม่ใช่ปัญหากวนใจอีกต่อไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ